ดูนะครับ โอ้ ไอช่อนด้วยครับ ไอช่อนด้วยครับ โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับ อันนี้ก็มากู้ไอ้โง้ครับ รอบสุดท้ายครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เริ่มเป็นอันแรกครับ อันสุดท้ายของเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้เริ่มเป็นอันแรก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตปีนกำแพงลงไปก่อนครับผม นี่ครับ รอบ final นะครับ รอบสุดท้ายอีกแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับผม ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ รอบสุดท้ายครับ ลุยกับพรานเชษฐ์ครับผม ลุ้นกัน ไอ้โง้สีดำ <laughs> ไอ้โง้สีดำนะครับ อันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ
เก็บหญ้านี่ก็เหนื่อยนะ
<laughs> หญ้ารอขึ้นกับตลิ่งเหมือนเดิมนะครับ ไม่เอาไว้เป็นมลพิษของแม่น้ำครับ เก็บขึ้นโคกตลิ่งเหมือนเดิมนะครับ มาลุ้นกันครับ ว่าจะหมานบ้างไหมนะครับ ว่าจะติดบ้างไหมนะครับ เมื่อเช้านะครับ ปลานิลเยอะมากตรงนี้ครับ เป็น 200 ตัว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะติดบ้างหรือเปล่านะครับ พรานเชษฐ์บอกไม่มั่นใจเลยครับ อันนี้ <laughs> นั่นไงครับ ปลากระดีครับ เห็นแล้วหนึ่งตัวครับ อ๋อ อย่างน้อยมีลูกปลานิลหนึ่งตัวแล้วครับ โอ้เงียบกึ๊บเลยครับ ยังไม่เห็นเลยครับ ยังไม่เห็นเลยครับ โอ้ย มาดูกันครับผม
ปลา
อันนี้
เป็นหมื่น
เดี๋ยว <laughs> มาดูกันว่าจะได้บ้างไหมโอ้โหครับ
สุดยอด
ซัดไป4ตัวครับผมอันแรกนะครับนี่ครับไอ้โง้ครับ
ว่าทิ้งไว้นี่
<laughs> มันไม่หมานครับสีนี้นะครับไอ้โง้ต้องเป็นสีขี้ม้านะครับถึงจะหมานนะครับ อันนี้ของพรานเชษครับ แต่ไม่แน่อาจจะไม่เกี่ยวกันนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอันถัดไปครับผม
โอ้ให้พม่ามันใช้แถวนี้
เดี๋ยวไปดูอันถัดไปกันครับ ไปดูอันที่สองกันครับผม ว่าจะได้ไหมครับไหนไล่ตังตรงไหน ไล่จากนี่เหรอ ไล่เลยครับเที่ยวสุดท้ายครับไล่ปลา <laughs> ไอ้ยา ไล่ปลาต้อนปลาครับให้มันเข้าไอ้โง้ครับ ไอ้โง้ครับ ต้อนปลา มาดูกันครับ ว่าจะติดบ้างไหมนะ
จะวิ่งได้ไงอ่ะมันอยู่ในนี้หมดแล้ว
ไล่ต้อนไม่วิ่งรันเชษบอกว่ามาอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ หอบกลับ นี่ฮะ ไม่รู้จะได้สักเท่าไหร่1 วันครับวันนี้เก็บ นี่ เห็นวิ่งชุบชับชุบชับอยู่นะครับ แต่ไม่รู้จะได้ไหมนะไม่รู้ไซส์ไหน ขยะเราก็เอาไปทิ้งที่เดิมนะครับ ไม่เป็นมลภาวะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะได้สักกี่ตัว จัดไป โอ้ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดถึง มาดูกันครับ
เข้าตา
พรานเชษบอกว่าความเกลียดเข้าตา มาดูกัน ว่าจะได้บ้างไหม ว่าจะได้สักเท่าไหร่ โอ้พี่น้องครับ ดูนะครับ โอ้ไอช่อนด้วยครับ ไอช่อนด้วยครับโอ้โห โอ้โห เนี่ย ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บกันครับผมด้านบนนะฮะ
น่าจะเยอะกว่านี้
นี่ครับ อันที่3ครับผม ต้องรีบคู่กลับครับ ฝนจะมา ดูครับว่าจะได้ไหมนะ เดี๋ยวพรานเชษแกะฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวผมจะแกะฝั่งนี้ดู ว่าทำไมหนัก เงียบเชียบ
แต่ละอัน
โอ้ย โอเคไปดูอันสุดท้ายกัน มาดูอันสุดท้ายกัน Hi. Yes. ไปดูกันว่าจะได้ไหม เป็นไง
เงียบ
เงียบ เงียบกึบครับ <laughs> Don't have
I saw three.
a little bit more.
Oh, you look big. You're trying to fish for big ones?
Yeah.
How big?
We need big. We need big.
Oh, yeah?
Yeah, but it's small, you cannot.
Yeah, it's pretty cool.
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมเนี่ยได้ ไม่เท่าไหร่นะครับ ท่านใดที่ชอบกับการหากินแบบบ้านก็กดติดตามช่องวิถีคนหากินแบบบ้าน Channel 95 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ นี่
เฮ้ยหอยจุ๊บ ไม่ตายด้วย
ได้ครับ พออยู่พอกินครับผม
อันนี้ ไซส์เล็กติดมาด้วยขอโทษ ต้องรีบ
ปลาตายครับไซส์เล็ก น้ำร้อน